สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูที่ว่าช่างเขาจะเดินคิ้วบนพนังเตียงเขาเดินกันยังไงครับเขาเดินกันแบบไหนครับ เชื่อว่าทุกคนก็คงไม่เคยเห็นนะครับ ขนาดคนทำก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> แล้วก็นำมาปฏิบัติครับ เขาส่งลวดลายมาให้เราทำเราก็ต้องทำครับ สอบถามเพื่อนบ้างครับ ผู้ ที่เคยทำนะครับ แล้วก็ครูพักรักจำดูคนอื่นบ้างครับ นี่ครับ เวลานี้กำลังตี ลักษณะโค้งนิดๆครับ โค้งอยู่ประมาณ 5-6 เซนครับนะครับ โค้งก็ต้องให้ได้เส้นนะครับ เพื่อนๆเลยเส้นไม่ได้ เพราะว่า พอเราเดินด้านขวางด้านนู้นก็จะมาประจบกันพอดีครับ แล้วก็เดินด้านหัวนี้ต้องประจบกันพอดีครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ โดยการเอา หมุดก็คือตะปูตอกไว้ครับ เพื่อ ยึดไม่ให้โรเตอร์ดิ้นไปไหนครับ เราจะได้ไป ตีโค้งได้ถนัด ได้ง่ายขึ้นครับ ไม่เจินไปไหน เขาเรียกไม่แวะเวียนไปไหนครับ ถ้าเราแวะเวียนไปไหนเนี่ย มันดอกโรเตอร์แวะเวียนไปมันจะเสียเลยครับ งานเสียเลยนะครับเพื่อนๆมัน ถ้ามันเสียเนี่ยช่างนี่โคตรเซ็งเลยนะครับ ต้องทำใจเย็นๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้องใจเย็นมากครับ งาน มันจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่าให้เสียครับ เนาะนึกถึงหัวอกคนซื้อเขาก็อยากได้ของดีครับ ช่างก็อยากได้ของดีนะครับ แต่ว่า พยายามอย่างเต็มที่ครับ ไม่ให้เสียครับ แล้วให้ออกมาสวยงามครับ นะครับ ความพึงพอใจของลูกค้าครับ คือสิ่งที่เราปรารถนาครับ เราต้องทำให้ลูกค้าพอใจในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเนาะเอาไปนอนกันดูกันเห็นกันอยู่ทุกวัน ถ้าเกิดมันไม่ดีเนี่ย มันก็เสียความรู้สึกเนาะ อันนี้ก็ช่างก็ทำด้วยความ ตั้งใจและเต็มที่แล้วครับ ให้งานออกมาสวยครับ รวมไปถึงช่างสีช่างอะไรเขาก็ทำอย่างปราณีตนะครับ ทุ่มเททำกันอย่าง เต็มที่ครับ เพื่อให้สวยงาม ได้รับ ความพึงพอใจจากลูกค้าครับเพื่อนๆ นี่ครับวิธีการตีลูกฟักบนพนังเตียงครับ พนังเตียงนี้กว้าง 40 เซนนะครับเพื่อนๆความยาวอยู่ที่ 2 เมตรครับ นี่ครับตีตัด ด้าน ขวางแล้วก็ตีเนี่ยครับโค้งแล้วก็ตีด้านตามยาวครับเพื่อนๆ นี่ครับเดินไปเรื่อยๆครับ บางทีก็ใช้มือเดียวเดินนะครับ เพราะว่าไม้เลื่อนครับ เลื่อนหนีครับ เพราะว่าพนังเตียงยาวกว่าโต๊ะครับ แต่ก็พอตีได้ครับ ก็ตีได้ครับ ถึงจะเลื่อนนิดนิดๆเราก็ค่อยๆไปครับเพื่อนๆนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเห็นแล้วเคยเห็นที่ไหนมาบ้างครับ เคยเห็นกันไหมครับ เห็นก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ชมครับนี่ครับงานออกมาสวยมากครับ สวัสดีครับ